สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอ ผลการจัดอันดับ 10 อันดับประเทศที่มีผู้คนเสียชีวิตมากที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ worldpopulationreview.com ซึ่งผลของสงครามครั้งนั้นจะทำให้ประเทศใดต้องสูญเสียประชากรไปมากที่สุด เชิญชมได้เลยค่ะ อันดับ 10 ประเทศฮังการี มีผู้เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ประมาณ 580,000 คน ในจำนวนนี้เป็นทหารประมาณ 300,000 คน อันดับ 9 ประเทศกรีซ มีผู้เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ประมาณ 800,000 คน ในจำนวนนี้เป็นทหารประมาณ 35,000 คน อันดับ 8 ประเทศโรมาเนีย มีผู้เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ประมาณ 833,000 คน ในจำนวนนี้เป็นทหารประมาณ 300,000 คน อันดับ 7 ประเทศฟิลิปปินส์ มีผู้เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ประมาณ 1 ล้านคน ในจำนวนนี้เป็นทหารประมาณ 57,000 คน อันดับ 6 ประเทศอินเดีย มีผู้เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ประมาณ 2,500,000 คน ในจำนวนนี้เป็นทหารประมาณ 87,000 คน อันดับ 5 ประเทศญี่ปุ่น มีผู้เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ประมาณ 3,100,000 คน ในจำนวนนี้เป็นทหารประมาณ 2,120,000 คน อันดับ 4 ประเทศโปแลนด์ มีผู้เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ประมาณ 5,600,000 คน ในจำนวนนี้เป็นทหารประมาณ 240,000 คน อันดับ 3 ประเทศเยอรมัน มีผู้เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ประมาณ 8,800,000 คน ในจำนวนนี้เป็นทหารประมาณ 5,533,000 คน อันดับ 2 ประเทศจีน มีผู้เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ประมาณ 20 ล้านคน ในจำนวนนี้เป็นทหารประมาณ 4 ล้านคน อันดับ 1 สหภาพโซเวียต มีผู้เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ประมาณ 24 ล้านคน ในจำนวนนี้เป็นทหารประมาณ 10,700,000 คน หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ